สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า BMW 400X นะฮะนี่เรามาดูเจ้าตัว 400X นะฮะโฉมหน้าเนี่ยเป็น Adventure กันเลยนะครับ นี่จานดิสสวยยางสวยเลยนะคันนี้นะครับ สีขาวดำ นี่เดี๋ยวดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นรถจดปี 2021 นะครับ เลขไมล์เพียง 13,000 กิโลเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ นี่เบาะนะครับ two-tone นะครับดำแดงกันเลยนะครับ กล่องหลังแต่งมีมาให้แล้ว 1 ใบนะครับ นี่แชทนะครับ 48 ลิตรนะฮะพร้อมออกทริปกันได้เลยนะ นี่ดูสภาพรถนะครับ สวยเดิมนะครับคันนี้ นะฮะลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อเซลล์ X เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ